ใช้ปัญญาโดยใช้สมาธิเป็นพื้นฐาน ใช้ปัญญาพิจารณาธรรมชาติ หรือความจริงที่มีอยู่แล้วในโลกนี้คืออะไร คือทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย อาศัยเหตุจึงเกิดมี อาศัยเหตุดับจึงดับ พุทธเจ้าใช้ปัญญาพิจารณาอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนา ก็มีอยู่สองอย่างคือการพัฒนา ลูกนักเรียนทุกคนคงจะ พอเคยได้อ่านบ้าง หรือได้ดูในโลกโซเชียลบ้าง พอมีความเข้าใจ และทั้งหลายทั้งปวงนั้นเพื่อตัดวัฏฏะสงสาร เพื่อการไม่เกิดอีก เพราะอะไร เพราะการเกิดเป็นทุกข์ ทำไมถึงทุกข์ เกิดมา มานำพาเอาความแก่มาด้วย ความเจ็บไข้ไม่สบายมาด้วย หนูคนหนึ่งนะ ใส่ผ้าเฝือกใส่แขนเห็นไหม เจ็บก็เป็นทุกข์ใช่ไหมลูก ความเจ็บเรานั่งนานๆก็เป็นทุกข์ ทีนี้มันมีทุกข์ประจำที่จรเข้ามาอีก ความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ อยากได้สิ่งไหนไม่ได้สิ่งนั้น ได้มาแล้วก็พลาดพลาดก็เป็นทุกข์ เห็นไหม พุทธเจ้าจึง ตรัสรู้หนทางของการดับทุกข์ โดยหาสาเหตุของมัน สาเหตุของมันของความทุกข์ก็คืออะไร ความทะยานอยาก ทะยานอยากในไหน ในใจ ในใจของเรา ถ้าดับที่ใจ ดับความทะยานอยากในใจของเราได้ นั่นแหละ คือหนทางแห่งความดับทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงสอนแค่เรื่องนี้เอง เรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ พวกเราเรียนหนังสือไปก็เพื่อนี้แหละ เพื่อความดับทุกข์ เพื่อหาหนทางให้ถึงความดับทุกข์ เพราะว่าอะไร เรียนไปเพื่อจะได้มีงานทำ เพื่อจะได้ใช้ชีวิตให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ให้อยู่ในสังคมอย่างไม่เดือดร้อน คำว่าไม่เดือดร้อนนั่นแหละคือความดับทุกข์ คือความดับทุกข์ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราสร้างเหตุนะ สร้างเหตุที่ดีนั่นแหละคือความดับทุกข์ เพราะฉะนั้นนี่แหละเราจึงต้องฝึกกายแล้วก็ฝึกใจของเราด้วยนะ นี่คือ ข้อแนะนำเบื้องต้น เพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจไว้นะ เราจะมาอบรมเนี่ย ให้เราฝึก บารมีข้อหนึ่งในบรรดา 10 บารมีให้ตั้งไว้ คืออธิษฐานบารมี ฝึกบารมีนี่มีอยู่ 10 อย่าง ลองนับดูนะ หนึ่ง ทานบารมี สอง ศีลบารมี สาม เนกขัมมะบารมี สี่ ปัญญาบารมี ห้า วิริยะบารมี หก ขันติบารมี เจ็ด สัจจะบารมี แปด อธิษฐานบารมี เก้า เมตตาบารมี 10 อุเบกขาบารมี ในบรรดาทั้ง 10 บารมีนี่ ช่วงที่มาเข้ารับการอบรมธรรมะ ให้เราตั้งไว้อย่างหนึ่งคืออธิษฐานบารมี ว่าตราบใดที่คุณครูหรือว่าค่ายอบรมแห่งอื่นเขาใช้กันเนี่ย เขาบอกสัญญาใจ คำว่าสัญญาใจตัวนี้คืออธิษฐานบารมีนะ หรือภาษาที่คุณครูท่านสอนก็คือให้มีเป้าหมาย ให้มีเป้าหมาย ภาษาฝรั่งเรียก goal ให้มีเป้าหมายในชีวิต ก็คืออธิษฐานไว้ว่าอย่างน้อยเราจะได้สักอย่างไร หรือเราจะมีความอดทนอดกลั้นจนกว่าจะเสร็จโครงการนี้ เนี่ย อธิษฐานไว้ในใจนะ จะอดจะทน ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้อธิษฐานไว้ในใจ ตั้งแต่นี้ต่อไปจนถึงการอบรมจะอดทนเอา นี่คือให้เราสัญญาใจไว้อย่างนี้นะ พระอาจารย์ก็มีเรื่องที่จะพูดกับพวกเรา แนะนำพวกเรา โดยเป็นแนวทางทางด้านธรรมะ แค่นี้ก่อน โอกาสต่อไปจะได้แนะนำให้อาจารย์ที่เป็นพระวิทยากรในภาคบ่ายเนาะ ท่านได้พบปะกับพวกเราเป็นการชั่วคราว หลังจากนั้นก็จะได้